ประเภทของเครื่องดื่ม ประเภทของเครื่องดื่ม เครื่องดื่มกาแฟ เครื่องดื่มกาแฟ กาแฟร้อน กาแฟร้อน ลาเต้ กาแฟดำ มอคค่า คาปูชิโน่ เอสเพรสโซ่ กาแฟร้อน กาแฟร้อน ลาเต้ร้อน ลาเต้ร้อน กาแฟดำร้อน กาแฟดำร้อน มอคค่าร้อน มอคค่าร้อน คาปูชิโน่ร้อน คาปูชิโน่ร้อน เอสเพรสโซ่ร้อน เอสเพรสโซ่ร้อน